ค่ะเขียนชื่อเด็กหญิงฟาเรียไอ้อย่าไปเลยค่ะอ่าค่ะ
อ่าเนื้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน อ่า อ่า
สีฟ้า เอาของ อาสีแดงยอดเยี่ยมมาก
อ่า โอเคน้องฟาเดียเอาหน่อยนี่อ่าหนึ่งสองสาม
อ่าได้มาเซ็นชื่อ
อ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องฟาเดียเรามาเซ็นชื่อก่อนนะเดี๋ยวบอกว่าเขียนชื่อนะลูก
น้องเขียนเป็น
น้องเขียนเองอ๋อน้องเขียนเองเลยเดี๋ยวน้องฟาเดียจะเขียนชื่อนะ ค่ะเขียนชื่อเด็กหญิงฟาเดียไอเหยียบไปเลยค่ะ อ่าค่ะ เขียนชื่อน้องฟาเดียเลยลูก ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงแรมตันหยงนะครับวันนี้ที่ตันหยงเขาก็แจกของรางวัลให้เด็กๆนะครับเดี๋ยวเรา อ่า เอาเลยเขียนชื่อเลยลูกเขียนชื่อเลยตอนนี้น้องฟาเรียก็เขียนชื่อเองเลยนะครับทุกคนครับ เด็กหญิงฟาเรียค่ะฟาเรียเขียนเลยเขียนเลยลูกอ่า น้องเอาอะไรน้องเอาขนมหรือเอาดินสอเอา เอาไหนกันเอาไหนเอาสมุดเหรอ ดินสอไม่เอาเหรอคะ เอาไหมเอาไหมอ่าเอาดินสอด้วยขอบคุณครับโอเคใจดีจังเลยเด็กหญิงฟาเรียเขียนให้สุดเลยลูก
ปาปาเขียน
เอาไปแค่ไหนโอเคได้ค่ะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูน้องฟาเรียได้อะไรกันต่อไปเราไปดูกันไป
Okay.
น้องฟาเรีย
ดาว
อันนี้คืออะไรครับตรงนี้ครับ
อันนี้สอยดาวค่ะใบละสิบบาทละค่ะ
อ๋อใบละสิบบาท
ใช่ค่ะดูรางวัลใหญ่ๆเลยค่ะ
น้องฟาเรียน้องฟาเรีย
ฮะ
มาสอยดาวมาดูมาสอยดาว
มาสอยดาวแล้วใบละสิบบาทนะคะใบละสิบบาทลูก
ใบละสิบบาทเอาไหมเอาไหมลูก
เออรางวัลใหญ่ๆเอาเอากี่ใบคะลูก
อ่าเอา เอาสองใบ
สองใบเหรอคะ
มีแบงค์ย่อยไหมป้าเดี๋ยวป้าดูก่อนลูก
ใบนะคะห้าหกเจ็ดแปด
โอเค เดี๋ยวน้องฟาเรียจะไปสอยดาวนะครับทุกคนครับไปทางนี้น้องฟาเรีย
ใบเลย
อ่าเราไปดูว่าน้องฟาเรียจะได้รางวัลอะไรกันเนาะ มาลูกมานี่ น้อง
ค่ะเดี๋ยว
ขึ้นไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยก็ขึ้นมา
ขอซาวเพลงนะคะให้น้องๆเต้นดีกว่ามีน้องๆคนไหนอยากขึ้นมาเต้น
อ่าไปเลยอ่าขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอ่าขึ้นไปเลยไป อ่าไปเลยขึ้นไปเลยโอเคไปเลยไปเลยค่ะ
ไป
โอเคค่ะโอเคค่ะ น้องฟาเรียขึ้นเวทีแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราเราเราดูน้องฟาเรียว่าจะเต้นกันหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังจะเปิด
ให้รอแป๊บนึง
sound เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาเปิด sound ดีกว่าว่าน้องฟาเรียจะเต้นกันแบบไหนเนาะ โอเค
ไหนมีน้องคนไหนอยากขึ้นมาเต้นอีกไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆปีนี้เนี่ยมีใครเต้น สุดยอดที่สุด
อ่าเดี๋ยวเราดูกันนะครับอ่า เต้นเลยอ่ะ
ขอมันกว่านี้อีกค่ะ
เอาเต้นมาแล้ว
โอ้ยดูดูน้องเสื้อดำเนี่ย โอ้โห สุดยอดมาก
เออ อ่า
เอาเลยเร็ว
เออมา
พี่ขอมันกว่านี้หน่อยนะคะ เอาเลย นี่มีเรามีท่าเต้นให้
โซเชียลทั้งวันไม่
เต็มที่เลย
ด้วย
ลดลาฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป
นะอ้าว อ้าวเต้นเลยนะอ้าว
เฟซบุ๊กทวิตไอจีทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ เทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมากมี
อ้าวเต้นเต็มที่เลยเต็มเออ
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี
มาเรีย
ไวไฟ วัดลงที่สี่จี
เต็มที่น้องเต็มที่น้องเต็มที่น้องเต็มที่เลยเต็มที่เลย เต้นแรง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 
ไอยุคนี้โซเชียลมาแรงอยากจะมาออกแถลงขอความเห็นใจ ที่ขายครีมขายยาหญิงชายอยากบอกว่าขอบาย อย่าแท็กมานะโยม
ขอแรงกว่านี้หน่อยค่ะ เราจะมีของรางวัลชิ้นใหญ่ให้เลยนะคะ
เอาแรงๆเลย นั่นเลยแรงๆน้องแรงๆ
เออเอาเลย โอ้โหตอนนี้คือสองคนข้างหน้าประชันกันอย่างมันเลยค่ะตอนนี้เออเสื้อชมพู
เออเต็มที่เลยเอานะเออ เออ เออเอาไปเลยเออ เออไปได้แล้วไปได้แล้ว เออ
ยุคนี้มันยุคไอทีวัดลงที่ สี่จี เลยต้องขึ้น status
อ่าเต็มที่เลยเอา
มีอะไรมาอยากจะมาเข้าวัด
อ้าว อ้าว
ทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วัน
เอาแล้วอีกนิดนึงเพลงจะจบแล้
ยุคนี้ชักช้าไม่ได้แล้วเด็กแว้นเด็กแนวเดี๋ยวจะลืมธรรมะ
ว
อ้าวเต้นเอา
เล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดลาฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป เฟซบุ๊กทวิตไอจีทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ
เออเออ แรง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 
เทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมากมี
เร็วแรงนี้แรงแรงนี้เร็ว
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี
เจ้าน้อง
ไวไฟ วัดลงที่สี่จี
เอาเร็วเร็วเร็ว
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี
ไหนเพื่อนๆคนไหนเชียร์คนไหนบ้างคะ
วัดลงที่สี่
คนไหนเต้นสะใจที่สุดเอ่ย
เอาเต้นแรงแรง เอาแรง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 เอาเอาแรงแรงเลย แรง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  โอเค
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวขออนุ ญาตให้น้อง ผ้าคลุมสีดำนะคะ แล้วก็น้องสีชมพู
อ่า
แล้วก็น้องคนนี้นะคะสามคน โอเคไหมเอ่ย
โอเค โอเคโอเค เอาเนื้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน
ค่ะเดี๋ยวที่เหลือเป็น
น้องฟาเรียอยู่อนุบาลไหนน้องฟาเรียอยู่อนุบาลไหน อนุบาลสองทำไมตัวใหญ่จังเลยอนุบาลสอง <laughs> โอเค เอาน้องฟาเรียได้ผ้าขนหนูเลยโอเค
โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆหน่อยค่ะ
โอเค เก่งมากเลยค่ะ ไปลงมาเลยค่ะลูก อ้าว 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 แรงๆอีกแรงๆอีก อ้าวอ้าว อันนี้เราอยู่กันชายทะเลนะครับเรามาดูว่าที่นี่มีอะไรไม่เอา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 เราเดินเข้าไปข้างในก่อนเข้าไปข้างในก่อน ไม่เอาอ่ะเออทุกคนดูนะครับเนี่ยผมไม่ได้ดังใจนี่หยิกป้าป้านี่เด็กนี้นี่ใส่ดีแม่แบบนี้ ระบายสีบอกอ่ะ
ภาษาไทยไหม ภาษาไทยนะ อ่ะนี่ตัวอะไร คอควาย งองู อ่ะ นี่ อ่ะยากไปยากไปอันนี้สีอะไร สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไร เยล yellow สีอะไร สีเขียว สีฟ้า อ่ะสีแดงยอดเยี่ยมมากค่ะเก่งมากเลยยอดเยี่ยมค่ะ
อ่า น้องฟาเดียไปเจอกับตำรวจนะครับเราไปเลย เดี๋ยวเรามาดูน้องฟาเดียถ่ายรูปกับตำรวจนะครับตำรวจ โอเค ตำรวจลักยิ้มนะครับตำรวจลักยิ้ม
ในชุดการแสดงที่ชื่อว่า โบกโบกโบก ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆตำรวจเลยครับ
อ่ะอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยโอเคค่ะเดี๋ยวน้องฟาเดียจะเข้าไปยืนตรงนั้นหน้าไปเลย โอเคน้องฟาเดียเอาหน่อยนี่อ่าหนึ่งสองสามโอเคกันนี่กี่ โอเคขอบคุณครับ